ไอ้พวกผู้แทนราษฎรสมุนบริวารในพรรคเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะแต่เขาห่วงว่าลูกสาวของเขาจะไม่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี ดับสูญตลอดกาล เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องประชาชนต้องการเขาต้องการรัฐบาลซึ่งนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศชาติและประชาชน ซึ่งความเปลี่ยนแปลงนั้นไม่มีอยู่ในพรรคเพื่อไทยและตัวนายเศรษฐาทวีสินเลย นายเศรษฐาทวีสินคือคนที่สยบยอม ไม่กล้าเปลี่ยน อุจจาระขึ้นสมอง ขี้ขลาดตาขาวตบัดสัตว์ทุกอย่างเอาตัวรอดไปวันๆมีการรักษาคำพูดสักคำไหมที่พูดมา ไม่มี ท่านทั้งหลายครับ คนที่เขาเป็นเจ้าของพรรคนี่เขาจึงรู้ว่า ถ้าปล่อยให้คนขี้ขลาด ปล่อยให้คนไม่กล้า บริหารประเทศไปอย่างนี้มันก็หงอไปเรื่อยๆหงอไปเรื่อยๆประชาชนก็ทิ้งสิครับ เจ้าของพรรคเพื่อไทยเขาห่วงที่สุดคือห่วงลูกของเขา กลัวลูกของเขาจะไม่ได้เป็นนายก ไอ้พวกผู้แทนราษฎรสมุนบริวารในพรรคเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะแต่เขาห่วงว่าลูกสาวของเขาจะไม่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือความจริงเศรษฐาก็รู้ นี่ออกอาการ พ่านไปหมดนะครับตอนนี้ ยิ่งเจ้าของพรรคเขากำลังจะพักโทษ ออกจากการควบคุมของกรมราชทัณฑ์มามาอยู่ที่จันทร์ส่องหล้า ถนนทางการเมืองทุกสายมันก็จะวิ่งไปที่จันทร์ส่องหล้าไงครับวิ่งไปหาเจ้าของพรรคตัวจริงผู้ที่กำหนด เกมผู้ที่กำหนดความเป็นไปทุกอย่าง เศรษฐาทวีสินก็กลายเป็นเจวิตทางการเมือง มีหน้าที่รับแขกแจกของร้องเพลงไปงานอีเวนต์ สั่งการอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ภาพนี้ก็จะตราตรึงนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยว่าเนี่ยเป็นได้แค่นี้ ไอ้พวกนายกรัฐมนตรีหุ่นไล่กาทั้งหลายเนี่ย เขาก็รู้อยู่แล้วว่าต่อไปจะเป็นอย่างนั้น ท่านคิดภาพสิครับ เจ้าของพรรคเขาพ้น ออกจากการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ ไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า รัฐมนตรีทุกคนต้องแหกขี้ตาไปบ้านจันทร์ส่องหล้าตั้งแต่เช้า รองนายกก็ไป รัฐมนตรีว่าการทั้งพรรคร่วมทั้งพรรคตัวเองก็ไปไปสั่งการไปรอคำสั่ง ว่านายใหญ่จะเอายังไงนายจะเอายังไง แล้วเศรษฐาจะอยู่ยังไงครับ เศรษฐาก็อยู่เป็นตัวตลกไง ก็อำนาจที่แท้จริงมันไปอยู่ที่จันทร์ส่องหล้า จะเลื่อนยศปลดย้ายข้าราชการจะกำหนดนโยบายนั้นจะกำหนดนโยบายนี้ อีกหน่อยเจ้าของพรรคตัวจริงทนไม่ได้รัฐมนตรีทำงานไม่ได้ดังใจก็ยกหูโทรศัพท์ต่อสายถึงรัฐมนตรีโดยตรงเฮ้ยนายทำไมไม่ทำอย่างนั้นวะนายทำไมไม่ทำอย่างนี้วะอันนี้ต้องตั้งตั้งขึ้นไปนะอันนี้ต้องเอามันออกนะ นี่นายกรัฐมนตรีตัวจริงก็โผล่ไง แล้วนายกเศรษฐาก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นโจเวตเป็นตัวตลก เป็นตัวตลกทางการเมืองที่นั่งกินภาษีของพี่น้องประชาชน ทำสวรรค์วิมานอะไรไม่ได้สักอย่าง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นเดือนกุมภานี่แหละ ก็เห็นเขาว่าจะพักโทษวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์แล้วเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลมาอยู่จันทร์ส่องหล้าได้เท่านั้นแหละครับเป็นตัวใหม่เลยเป็นตัวใหม่เลย ท่านดูสิครับ ก็ของจริงไงไอ้ที่นั่งอยู่ในทำเนียบน่ะที่ไปนอนอยู่ในทำเนียบน่ะของปลอมของจริงเขาอยู่ที่ชั้นสิบสี่ อำนาจจริงอยู่ที่นั่น ท่านทั้งหลาย สิ่งที่ผมพูดไปนี้ไม่ใช่ว่าเศรษฐารู้คนเดียวนะ อนุทินชาญวีรกูลก็รู้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็รู้ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสก็รู้ วราวุฒิศิลปะอาชารู้สสพรรครัฐบาล ทุกคน สามร้อยสิบสี่คนรู้เรื่องนี้หมด รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่เจ้าของพรรคตัวจริงออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปอยู่ที่จันทร์ส่องหล้าเมื่อไหร่ครับ เป็นตัวใหม่เปลี่ยน เศรษฐาทวีสินจะกลายเป็นตัวตลกทางการเมือง เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีอำนาจใดๆเลย และอะไรจะเกิดขึ้น นั่นคือต้องมีการจัดการช่วงชิง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกมาจากนายเศรษฐากร เพราะการเคลื่อนไหวของนายเศรษฐาวันนี้เนี่ย บอกให้พี่น้องทั้งหลายเลยครับ นายเศรษฐาทำทุกวิถีทางเพราะรู้ชะตากรรมของตนเอง นายเศรษฐาติดต่อทุกคนไปเพื่อจะเปลี่ยนดิว ฟังนะครับเพื่อจะเปลี่ยนดิว ไม่ต้องการให้ดิวนี้เป็นของเจ้าของพรรคตัวจริง แต่ต้องการจะดิวเองดิวในฐานะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาขอตั๋ว ไม่ต้องการให้เจ้าของพรรคตัวจริงได้ตั๋วไป นายเศรษฐาขอตั๋วเอง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลใดๆยืนยันว่า นายเศรษฐาได้ตั๋วหรือยัง จะเป็นตั๋วแมวตั๋วม้าตั๋วช้างผมไม่รู้แต่ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ตั๋วตอนนี้จึงพ่านอยู่ไงตอนนี้พ่านไปหมดแล้ว แต่อย่าลืมนะครับ ว่าคนอย่างนายเศรษฐาเนี่ย เขาก็มีไม้เด็ด ไม้ตายอยู่อันเดียวแต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะกล้าใช้ไหม นายเศรษฐามีไม้ตายอยู่อย่างเดียวก็คือ อำนาจของนายกรัฐมนตรีในการยุบสภา ยิ่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง และยิ่งมารอผลวันที่สามสิบเอ็ด หากพรรคก้าวไกลยังคงอยู่ ในสารระบบทางการเมืองต่อไปนี่แหละครับคือ ไพ่ตายของนายเศรษฐาทวีสิน นายเศรษฐาทวีสินรู้อยู่แล้วว่าอำนาจการยุบสภาของตนเองนั้นเนี่ย มันเหมือนกับการกดระเบิดพีชีพ เอาตายทั้งหมด ตายทั้งเจ้าของพรรคเพื่อไทยตายทั้งพรรคเพื่อไทยตายทั้งภูมิใจไทยตายทั้งพลังประชารัฐตายทั้งรวมไทยสร้างชาติตายกันหมดเลย ท่านทั้งหลายครับ นี่คืออำนาจเดียวที่นายเศรษฐาทวีสินรออยู่ กล้าหรือเปล่า คืออำนาจการยุบสภา ยิ่ง หากวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมประธานโทษครับสามสิบเอ็ดมกราคม พรรคก้าวไกลยังอยู่เป็นพรรคการเมืองต่อไป กรรมการบริหารไม่ว่าคุณพิธา หรือกรรมการบริหารอื่นๆยังคงมีสิทธิทางการเมืองต่อไป อำนาจ ยุบสภาของนายเศรษฐาทวีสินก็จะเหมือนอาวุธลับ อาวุธไฟบรรลัยกัน ยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์แล้วครับกดเมื่อไหร่ ล้างบางขั้วอำนาจเก่าทั้งหมดล้างบางเพื่อไทยทั้งหมด ล้างบางพรรคการเมืองนั่งร้าน ของเผด็จการทั้งหมดเลย นี่แหละล้างบางจริง นี่คืออำนาจต่อรองที่นายเศรษฐาทวีสินมีครับ แล้วก็ส่งสัญญาณขู่ออกไปแล้วครั้งหนึ่ง ทบทวนให้ท่านทั้งหลายได้ฟังอีกครั้งหนึ่งให้สัมภาษณ์สำนักข่าวนิเคอิ เอเชียของญี่ปุ่น กรณีพระราชบัญญัติเงินกู้ไม่ผ่าน จะลาออกหรือไม่ นี่คือคำถามของนักข่าวจากสำนักข่าวนิเคอิเอเชียถามนายเศรษฐาทวีสิน นายเศรษฐาทวีสินตอบสั้นและง่ายว่า ผมไม่ลาออก ทำไมผมต้องลาออก ไม่ต้องตีความหมายแล้ว ก็ จะสู้อ่ะมีอะไรไหมจะสู้อ่ะ นี่ก็ถูกใจประชาชนนะครับ ผมนี่อยากให้สู้เลยผมอยากให้ยุบสภาจะได้ล้างบาง ขั้วอำนาจเดิมล้างบาง พรรคการเมืองที่ทรยศหักหลังตบัดสัตว์ตอแหลให้มันหมดไปสักทีนึง เอาเลยครับท่านนายกรัฐมนตรีอย่าตายเดียว ตายหมู่เลย ลากมาตายทั้งหมดละ ท่านทั้งหลายครับ แล้วถามว่า เจ้าของพรรคเพื่อไทยเขารู้ไหมตายนี้ไหม รู้ ถามว่าอนุทินชาญวีรกูลรู้ไหมรู้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรู้ไหมรู้ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสรู้ไหมรู้ วราวุฒิศิลปอาชารู้ไหมรู้ ทุกคนรู้ทุกคนอ่านออกครับอ่าน ภาษากายของนายเศรษฐาทวีสินออกว่าสุดท้ายแล้วนายเศรษฐาทวีสินจะตัดสินใจตายหมู่ไม่ตายเดี่ยว คนอย่างนี้ครับ ไม่ตายเดี่ยวแน่นอน แก้เกม ตอนนี้เกิดการสมประโยชน์ร่วมกันอย่างหนึ่ง ระหว่าง เจ้าของพรรค เพื่อไทยตัวจริง กับกลุ่มอำนาจเดิม ที่เป็นนั่งร้านให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นประโยชน์ตรงกัน เขาเรียกว่าประโยชน์ร่วมทางการเมือง เพราะอะไรครับ เพราะเศรษฐาทวีสินคือก้างขวางคอ เศรษฐาทวีสินคือคนที่อันตรายทางการเมืองที่สุด เพราะสามารถกดสวิตช์แล้วตายหมู่ได้ และเศรษฐาทวีสินก็กลายเป็นก้างขวางคอจระเข้ขวางคองที่ไม่ให้อุ๊งอิ๊งชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และเศรษฐาทวีสินก็คือก้างขวางคอจระเข้ขวางคองที่ไม่ยอมให้คนจากการสืบทอดอำนาจของคสช.เป็นนายกรัฐมนตรี ประโยชน์ร่วม ทางการเมือง ก็เกิดขึ้น พวกนี้เขาไม่ได้ดีกันหรอกครับ เจ้าของพรรค เพื่อไทย ก็ซ่อนมีดไว้ข้างหลัง พรรคภูมิใจไทยก็ซ่อนมีดไว้ข้างหลังอนุทินก็ถือมีดครับ พลเอกประวิตร ก็ถือมีดไว้ข้างหลัง พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาสก็ถือมีดไว้ข้างหลัง ส่วนวราวุธไม่มีมีดครับแต่ มี ซ่อม <laughs> ถือซ่อมไว้ข้างหลังเพราะมีสสสิบคน แต่คนทุกคนที่มารวมอยู่ในขบวนการในการจัดการเศรษฐาที่มาจับมือกัน เจ้าของพรรคเพื่อไทย อนุทินพลเอกประวิตรพีรพันธ์วราวุธเนี่ยมือหนึ่งจับอีกมือหนึ่งซ่อนมีด ไว้ข้างหลังเว้นวราวุธถือซ่อมอยู่ เขาต้องการอะไรเขาต้องการเอาเศรษฐาทวีสินออก แต่ที่ไม่ตรงกันก็คือห้วงเวลาแค่นั้น ห้วงเวลาแค่นั้น ห้วงเวลาของเจ้าของพรรค เพื่อไทยเขาต้องการเอาเศรษฐาทวีสินออก หลังวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีนี้ ส่วน พลเอกประวิตร พีรพันธ์ เขาต้องการให้เศรษฐาทวีสินหลุดจากตำแหน่ง ก่อนสงกรานต์ช้าที่สุดก่อนสงกรานต์ ก็เงื่อนไขเดียวล่ะครับ อำนาจการเลือกนายกรัฐมนตรีของสมาชิกวุฒิสภายังมีอยู่ มีไปถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ส่วนวราวุธและอนุทินนั้น ไม่มีความคิดเห็นใดๆในเรื่องนี้เป็นหอยลอยตามท่า ถ้าเจ้าของพรรค เพื่อไทยชนะก็กระโดดเกาะ หูกางเกงของเจ้าของพรรคเพื่อไทยไป ถ้าฝั่งนี้ พีรพันธ์เข้าวิน หรือพลเอกประวิตรเข้าวิน ทั้งอนุทินและวราวุธก็กระโดดเกาะหูกางเกงไปอีกครับ ไปไหนไปด้วย ท่านทั้งหลายครับ การเมืองไทยมันก็แค่นี้ ดังนั้น ประโยชน์ร่วมทางการเมืองระหว่างฝั่งเจ้าของพรรคกับฝั่งที่เคยสืบทอดอำนาจ ในยุคคสช.มานี่มันจึงเป็นผลประโยชน์ร่วมทางการเมืองเดียวกัน คำถามก็คือว่า เศรษฐาทวีสิน จะตายเมื่อไหร่ ตายทางการเมืองนะครับ ที่เขากำหนดไว้ ผมก็ต้องบอกกับนายเศรษฐาทวีสินนะครับว่า นายเศรษฐาทวีสิน มีโอกาสจะตายทางการเมือง ประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว้นเสียแต่ นายเศรษฐาทวีสินถูกฟันคอแล้วคอไม่ขาด พังงาบพังงาบกระดึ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 บ ผ่านไปจนเลยวันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคมได้ แต่ก็ตายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ตายนะ แต่ว่าพอถูกฟันคอปุ๊บ คอไม่ขาด เลือดพุ่งกระฉูดแต่ก็ยังกระดึบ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 ไปเรื่อยๆ นู่นให้ตาย หลังวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม จะบอกให้